สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายก้านกล้วยนะคะ วันนี้มาแอบดูเด็กน้อยตื่นสายค่ะแม่ ยังไม่ตื่นเลยนะคะ แม่จ๋าจะ8 โมงแล้ว หญิงกบ เป็น พี่เลี้ยงเฝ้าเพชรนะแม่ดูสามพี่น้องกันจ้า พี่การก็นั่งดูอีโป้ นั่งดูอีโป้ทำความสะอาดยามเช้าๆโอ้ยลุกแล้ว แอบดูเพชรกันอย่าพูดดังนะแม่นาเดี๋ยวดูเพชร สงสัยเมื่อคืนไม่ได้นอนบ่นอนไม่หลับบ่เด็กน้อย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ตุกติ๊กตุกติ๊กแล้วแม่ โอ้ย โอ้ย ลุกไม่ขึ้นครับลุกไม่ขึ้น โอ้ย เช้าอะไรเร็วจัง กำลังนอนแซบๆอยู่เพชรบอก โอ้ยขอนอนต่ออีกงีบก่อนนะแม่นา ผมขอนอนต่อก่อนครับ ดูดิจะลุกแต่ลุกไม่ขึ้นอ่ะตามันง่วงอยู่ครับ ดูทำดูทำ ตาก็จะหลับ นี่ ดู หลับลงมาได้ไงเพชร โอ้ยมีความสุขจังได้นอนกับหญิงกบ หญิงกบบอกว่า นอนเลยนอนเลยเพชร นอนนอน เจ้าดื้อนักนี่เดี๋ยวเหยียบคอไว้เลย ไม่อุ้ย <laughs> ชิงกบบอกว่าเพชรอย่าดื้อนอนนะเพชรนา <laughs> ยืนเฝ้าทั้งคืนแล้วเหนื่อยแล้วนา <laughs> ดูทำ <laughs> โอ้ยปลุกยังไงก็ไม่ตื่นนอนเลย <laughs> รู้ความนะหญิงกบเฝ้าน้องดีดีนะแม่นา ห่วงเพชรตลอดเลยนะคะ ดู เพชรตื่นได้แล้วสายแล้ว <laughs> จะปลุกน้องก็กลัวน้องตื่นโอ้ยเนาะ เพชรตื่นได้แล้วสายแล้วนะเพชรนาดู <laughs> โอ้ยปี้ผมก็นอนก่อนนะปี้นา มันลุกไม่ขึ้นนะปี้ตาม มันลืมไม่ขึ้นครับนะคะ โอ้ยเอ็นดูสองพี่น้อง โอ้น่าดูพี่ก้าน พี่ก้านก็เล่นอยู่คนเดียวไม่มีคนเล่นด้วยภาษาโน่นแม่ ดู รอเจ้าเพชรไปเล่นด้วยเจ้าเพชรก็ยังไม่ตื่นบอกว่าน้องทำไมนอนตื่นสายแท้ โอ้ยอยากจะลุกแต่ก็ลุกไม่ขึ้นนะแม่เอา ขออีกสักยีบก่อนนะแม่นา ปึ๊บโอ้ย โอ้ยลุกไม่ขึ้นขี้เกียจบิดขี้เกียจก่อนโอ้ย ขี้เกียจจังเลยวันนี้ เอาหลักไปนะเนี่ย อย่าเพิ่งกวนเพชรเด้อเพชรบอก พี่ป้ออย่าเพิ่งกวนนาผมขอนอนก่อนนา ขี้เกียจลุกไม่ขึ้นครับวันนี้ เขาทำความสะอาดจะเสร็จแล้วเพชรน้อยยังไม่ตื่นอยู่แม่โอ้ยทำไมขี้เกียจแท้เนาะหนักพุงบอเพชร โอ้ย โอ้ยดู ตาลืมไม่ขึ้นแม่ โอ้ย โอ้ย ไปไหนก็ไปเหอะเพชรขอนอนก่อน <laughs> มันลืมไม่ขึ้นนะแม่โอ้ยนอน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  เอานอนไปนอนไป นอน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  ตั้งกล้องไว้นี้ก็แล้วกัน หลับจริงๆนะแม่ ลุกไม่ขึ้นนะคะ เพชรเอ้ยเป็นผู้บ่าวอะไรนอนตะเวนเพนดูทำ โอ้ยปิดขี้เกียจแล้วมันก็ลุกไม่ขึ้นนะแม่ อยากลุกอยู่มันลุกไม่ขึ้นครับ มันขี้เกียจยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เพชรไอ้เพชรตื่นได้แล้ว ถึงเวลากินกล้วยแล้วโอ้ยโอ้ยได้เวลากินกล้วยแล้วโอ้ยโอ้ย <laughs> ได้เวลากินกล้วยแล้วครับตื่นได้แล้วคุณชายเพชรนอนตื่นตะเวนเพนเลยโอ้ยไม่ไหวไปก่อนโอ้ยไม่เห็นมีกล้วยเลยเพชรบอกนอนรอดีกว่าโอ้ย <laughs> อย่ามาหลอกเพชรนาตื่นมามองดูไม่มีกล้วยนอนต่อก่อนดีกว่า รู้ไหมว่าคนเหนื่อย <laughs> โอ้ยเพชรไอ้เพชร เขาไปถึงไหนแล้วตัวเองยังไม่ลุกอยู่เพชร เพชรเอ้ย กล้วยมาแล้วกล้วยมาแล้วนาย กินกล้วยไหม โอ้ย อย่ามาโกหกผมนะเพชรบอก ผมต้องได้กินก่อน ถ้ากล้วยมีต้องเห็นแม่แม่ว่าจันดูไม่ยอมลุกนะแม่นอนเฉยเลย ดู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 พี่บอกว่าเพชรตื่นได้แล้วเพชร ตื่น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 สายแล้วสายแล้วดูเอา ดูพี่ โอ้ยพี่ ปลุกดีๆไม่ชอบ ดู ชอบให้หญิงกบนอนเฝ้าโอ้ยพี่ผมลุกไม่ขึ้นครับผมก่อนนอนก่อนได้ไหม ดูหน่อยดูหน่อยทำอะไรกัน หลับจริงนะแม่นา โอ้ย โอ้ย ยืดเส้นก่อน บิดขี้เกียจก่อนโอ้ย มันเป็นยังไงไม่รู้วิ่งกบมันลุกไม่ขึ้นน่ะ มันขี้เกียจไปหมดแล้วครับ ขอนอนก่อนนะมีกล้วยแล้วได้ปลุกผมด้วยนะครับ ดูค่ะ หญิงกบก็โอ้นอนไปเพชรนอนไป เดี๋ยวมีกล้วยเดี๋ยวพี่เรียกนะ ดูทำอึบโอ้ยกล้วยมายัง จอบดูอีกก่อนดูทำดูทำโอ้ยสลึมสลืออยู่โอ้ย จะลุกไหวไหมเนาะโอ้ยดูทำหน้าโอ้ย โอ้ยขี้เกียจจังเลยดูทำดูทำ <laughs> โอ้ย โอ้ย ไม่เห็นมีกล้วยเลยอีแม่ตัวผมนี่โอ้ยนอนต่อดีกว่า <laughs> โอ้ยแม่ตัวบอไม่เห็นมีกล้วยเลยแม่อย่ามาโกหกนาว่าสัน ดูดูมันหลับไปแล้ว โอ้ย นอนรอก่อน นอนรอก่อน <laughs> โอ้ยดูสามพี่น้องก็อ้อนกันดีขนาดนู้นนะคะ พี่การก็อ้อนอีป้อ อีป้อดูนู่นนู่นแม่ดูโอ้ยนอน อ้อนกันดีแท้เนาะอึบพี่โอ้ย อยากให้อีป้อเอาใจแหม เพชรบอกว่าไม่ ให้อีป้อเอาใจพี่การไปเลยเดี๋ยวมีหญิงกบอยู่กับผมนี่แหละดูแม่ดู หญิงกบก็คอย <laughs> เป็นที่คุ้มภัยให้เพชรหลับจริงๆนะแม่ โอ้ย นอนอ้าปากเพเว่อยู่แม่ โอ้ย เพเว่เลย <laughs> ไม่แม่ไม่ได้ทำอะไรน้องหรอกลูก
นี่มันคือบอกตอนนั้นมันจังสั่นเหรอคือบ่ทายจังซี่มันบ่
โอ้ย ปึ๊บนอนต่อก่อน ดูพี่ก้าน โอ้ยขี้เกียจแท้เนาะเล็กน้อยบ้านนี้แม่ <laughs> นอนอ้อนนอนอ้อน โอ้ยดู พี่ปอทำความสะอาดคอกให้ก็นอนสบายเลยนะคะเจ้าเพชรก็โอ้ย ยังไม่อยากจะลุกเท่าไหร่ครับ <laughs> อย่าปล่อยให้เพชรได้พักผ่อนนะคะแม่ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ ครอบครัวก้านกล้วยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ